สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะแล้วก็ช่อง Ford Daily Life ค่ะ วันนี้แป้งจะพามาชมนะคะ Everest Sport นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ยอดนิยมเลยค่ะ มาด้วยราคาจัดจำหน่ายนะคะ 1,484,000 บาทนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ เพิ่มแพ็กเกจนะคะ บวกแพ็กเกจ 58,000 บาทค่ะ เดี๋ยวแป้งพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่หลาย ๆ คนนิยมเล่นกันนะคะ เรียกว่าคุ้มสุด ๆ เลยนะคะสำหรับตัว Everest คันนี้ค่ะ มาเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ทางด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกระจังนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ซึ่งแตกต่างจากเจ้าตัว Everest Ten แล้วก็ Everest Titanium นะคะ ที่จะได้กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่าหล่อมาจากโรงงานเลยนะ ทางด้านบนนะคะมาพร้อมอะคริลิกนะคะ เป็นตัวอักษร Everest นะคะอะคริลิกของเรานะคะ ก็จะเป็นฟอนต์คมเข้มหล่อแบบนี้เลยค่ะ ขยับมาทางด้านล่างนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นกล้องนะคะ 360 องศานะที่ช่วย ดูด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย เดี๋ยวแป้งพาไปชมด้านท้ายอีกทีนึงนะสำหรับทางด้านล่างนะคะ ที่เห็นเป็นกล่องอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ที่เราเพิ่มแพ็กเกจนะ จะเป็นกล่องเรดาร์นี้นะคะ ก็จะช่วยตรวจจับวัตถุทางด้านหน้านะคะ เรียกว่าเสริมระบบเข้าไปให้ดูใช้งานคุ้มค่ายิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านข้างค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน แล้วก็จะได้แม็กกับยางหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาด้วยขนาดยางนะคะ 255/55 R20 นะคะ ก็จะได้แม็กหล่ออย่างนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ มาด้วยแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะที่บอกว่าบวกแพ็กเกจนะ เราก็จะได้กล้อง 360 องศา แล้วก็กล้องด้านข้างอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ blind spot มาให้นะคะ เมื่อมีวัตถุเข้ามาใกล้ตัวรถค่ะ ก็จะแสดงผลนะคะ เป็นไฟสีส้มตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ช่วยในการขับขี่ของเรานะคะ กระจกของเรานะคะ ก็เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าด้วยค่ะ ตัวมือจับของเรานะคะ ก็เป็นระบบ Push Start Smart Keyless นะคะ สามารถ touch เปิดปิดจากตัวประตูได้เลยนะคะ ที่เราใส่เพิ่มเติมนะ ก็จะเป็นตัวกันสาดค่ะ แล้วก็ด้านบนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นราวหลังคาสีดำนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานนะคะ ก็ดูหล่อเข้มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาต่อทางด้านหลังกันนะ สำหรับทางด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น signature ของเราเลยนะคะ ก็จะได้ไฟท้ายหล่อๆแบบนี้มาพร้อมอักษรคำว่า Everest นะคะสำหรับไฟท้ายของเรานะ เป็นได้รับแรงบันดาลใจมาจากไฟรถสปอร์ตเลยนะ ถ้าใครเคยเห็นเวลาขับตามท้ายนะ ก็จะดูหล่อมากขึ้นนะคะสำหรับวิธีเปิดนะคะ สามารถกดเปิดจากทางฝาท้ายก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารของเรากันหน่อยนะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะ อันเนี้ย ติดพรม 5D ให้ลูกค้าด้วย ก็จะเห็นได้ว่า หล่อๆแบบนี้เลยสำหรับตัวสปอร์ตนะ เวลาเปิดปิดนะคะ ก็สามารถเปิดปิดแบบระบบ manual นะ ปิดก็ปิดอย่างนี้ แล้วก็ถ้าอยากได้ก็ดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราพับลงไปนะคะ สามารถพับแถว 2 และแถว 3 นะ ก็จะได้พื้นที่การใช้งานมากขึ้นนะคะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็จะโปร่งโล่งสบายสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะ 7 ที่นั่งค่ะ เวลาปิดนะคะ ก็กดปิดจากตรงนี้ได้เลย สำหรับฝาท้ายของเรานะคะ ก็จะมีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะมีลูกเล็กอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยเลย เวลาเปิดฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดจากตรงปุ่มก็ได้ หรือว่าคลิกเตะก็ได้นะคะ หรือเปิดจากตัวรีโมทก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยนะคะ หากใครอยากได้รถครอบครัวนะ Everest Sport นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับความคุ้มค่าก็คุ้มค่ามากๆเลย หากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ สามารถ add ไลน์ ID หรือเบอร์ติดต่อแป้งด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้แป้งมีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือจะเลือกรับชุดแต่งก็ได้ค่ะ add ไลน์มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ